ปลดล็อกเลยเพื่อน เจ้าสปาร์ค Hungry ครบกลายเป็นมังกรยักษ์ว่ากวาดล้างทุกสิ่งอู้ไฟลัดเอ้ย กวาดหมด เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Hungry Dragon เจ้ามังกรเขมือบเนื้อมนุษย์กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เล่นเจ้ามังกรสายพันธุ์จระเข้มรณะ เป็นตัวต้านทานพิษซะด้วย ซึ่งในวันนี้พี่ก็ได้ปลดล็อกเจ้ามังกรตัวใหม่ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง เจ้ามังกรงูที่ว่องไวและชอบเล่นกับอาหาร ปลดล็อกเลยเพื่อน เจ้าสปาร์ควิเรากำลังจะได้ปลดล็อกเจ้าตัวใหม่ ต้องเล่นตัวนี้เยอะๆ ความสามารถก็คล้ายๆกับตัวที่แล้ว เดี๋ยวขอทำการเปิดไข่กันก่อน นี่ ฟักไข่เจ้าสัตว์เลี้ยงระดับหายาก common pet มังกรได้ค่าสุขภาพเพิ่มขึ้น 10เฮ้ยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เจ้าตัวนี้บวกเลือดนี่ป้องกันทุ่นระเบิดแบบนี้ละกัน ตอนนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนไฟได้นะครับผม แม่สามารถใช้เพชรในการซื้อ หรือไม่ก็ทดลองใช้ มีการพ่นน้ำมีการพ่นเพลิงแบบว่า แม่สุดแปลกต่างๆเยอะแยะมากมายเลเซอร์ก็มีอุ้ยพ่นพิษ เดี๋ยวเราจะลองพ่นสายฟ้าแห่งความมืดมาเลยจ้า ลองใช้สัก 5 ครั้ง ภารกิจก็คือเผาสิ่งก่อสร้าง บินให้ได้ 4 นาที 30 วิ แล้วก็กินเจ้ากอบลินสีทอง มาแล้วจ้า เจ้ามังกรงูที่ชอบเล่นกับเหยื่อ อุ้ย ดูซิว่าเจ้าตัวนี้นี่ จะมีความสามารถที่พิเศษยังไงกันบ้าง แต่สำหรับเจ้าตัวแรกนี่จะเป็นตัวธรรมดาใช่ไหมไม่น่าจะมีความสามารถอะไรเยอะงับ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  มาแบบเงียบๆไม่ได้ยินเสียงกระพือปีกใดๆทั้งสิ้น เพราะเจ้าตัวนี้ไม่มีปีก <laughs> งับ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  ค่อยๆเขมือบครับผม อุ้ย level up อู้แป๊บเดียวเท่านั้น ตอนนี้ก็ลงเข้าสู่หมู่บ้านของพวกมนุษย์ นี่กินพวกนกทั้งหลาย กินเป็น combo ผม จะได้แบบว่าพ่นไฟได้รวดเร็ว ดูสิงับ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 เตรียมพ่นไฟใส่หมู่บ้านของพวกมนุษย์ เอาละเพื่อน หูยพลังเพลิงสายฟ้า ยับ <laughs> โคตรโหดเลยเพื่อน โอเค ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาด้านบน เดี๋ยวค่อยทำลายหมู่บ้านของพวกมนุษย์กันต่องับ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 กินแมงมุมก็ได้ครับผม นี่ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่มีการต้านทานพิษ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง โอเคไหนดูซิอุ้ยมีไข่อยู่ด้านบน เอาเป็นว่าขึ้นไปเก็บไข่กันก่อน ต้องใช้เวลาฟักถึง 5 ชั่วโมง นี่เจอแล้วเพื่อน ว้าวงับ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 เจ้าพวกเด็กเลี้ยงแกะ พื้นที่เลี้ยงแกะ อุ้ยเบื่อพวกวิญญาณเหลือเกิน คราวต่อไปนี่เราก็จะเป็นเจ้ามังกร ไซส์ M กันแล้วใช่ไหม ต้องรีบเล่นนะผม มาลงสู่หมู่บ้านกันเลยละกัน งับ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  แล้วก็ขึ้นด้านบนนะผม เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเวลาในการพ่นไฟ เฮ้ยจะต้องทำลายแบบว่า สิ่งก่อสร้างของพวกมนุษย์กันต่อ พ่นไฟ นี่เจ้ายักษ์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าฝูงนก โดนกันหมด level up กันเลยทีเดียว งับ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  combo combo เขมือบเขมือบ ตอนนี้แม่มดแล้วก็เจ้ากระต่ายบินได้ โดนหมดโดนหมด เก็บไฟ เฮ้ยแป๊บเดียวก็ใกล้จะพ่นไฟได้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับตอนนี้ก็เล่นไปประมาณ3 นาทีกันแล้วนะเจ้าสปาร์คพ่นไฟ อย่า มังกรงูอุ้ยทำลายเจ้ายักษ์ ตัวไหม้ตัวเกรียมไปซะ ระวังระเบิดลูกใหญ่ด้วย กล่องสมบัติแม่เปิดไปเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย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 โอ้โหโดนยิง เฮ้ยแถวนี้มันเถื่อนโอ้โหเจ้าพวกกอบลิน งับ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 จะไปไหน เฮ้ยพวกนี้นี่มีเยอะ อาหารทั้งนั้นขึ้นสู่ฟากฟ้ากันอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวจะเก็บตัวอักษรดีไหม ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ จำได้ว่าอยู่ด้านบน อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้เป็นแบบว่าตัวใหญ่ๆตัวยักษ์ รอแป๊บรอแป๊บต้องค่อยๆดูว่าอยู่ตรงไหน อยู่ด้านบนหัว แม่ตัวยูวผม อยู่แถวนี้เราต้องหาให้เจอ ดูซิงับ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  เจอแล้วเพื่อนได้ตัวยูมาอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ไปที่ตัว R ผมอยู่ด้านขวาอีกไม่ไกลนิดเดียว งับงับงับเจ้าฝูงกอบลิน โดนไปซะอุ้ยโดนระเบิด <laughs> เจ้าพวกนี้นี่ยิงไม่หยุด ตัว R อยู่ด้านบน เราจะต้องขึ้นมาที่ตรงนี้ อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันขอเก็บตัว R ก่อน แล้วก็พ่นไฟอย่าโอ้โหพอดีพอดี ตอนนี้นี่โดนหมด เผาผลาญรอบๆตัวโอ้ยโดนระเบิด ดูสิตัววายนี่อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวจะลงไปเยี่ยมเยียนแบบว่าพวกที่อยู่ใต้น้ำโอ้ยเอ้ามังกรตัวใหญ่ฟื้นคืนชีพรีบหนีแล้วเข้า กินวัวเพิ่มพลังงาน งับงับงับกินแม่มดกินแม่มด กินพวกอีกา นี่แหละตอนนี้เรากำลังจะมุดถ้ำนี่มีตัววายอีกหนึ่งตัว แล้วก็น่าจะเหลือตัวอักษรตัวสุดท้าย โอ้อยู่ด้านล่างครับผมเดี๋ยวเราจะต้องโผล่ขึ้นมาแล้วก็เขมือบ เอาละกินแบบว่าโอ้โหกินพริกร้อนแรงจริงๆงับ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  ลงน้ำไปเลยเพื่อน อุ้ยอย่างกับปลาไหล ขึ้นมาปุ๊บ ตัวอักษรอยู่ไหน นี่ไง เอาละอย่าพ่นเพลิง ตอนนี้ Hungry Dragon ตัวใหญ่หูย เจ้ายักษ์กำเนิดขึ้น <laughs> งับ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 เขมือบมนุษย์เขมือบหมด อุ้ยกินทุกอย่างกินระเบิดลูกยักษ์ด้วยโอ้โหจะพ่นไฟหรือยัง นี่แหละ อย่าหูยไฟลัด เฮ้ยเพลิงสายฟ้าพิฆาต เป็นไงโอ้โหบ้าคลั่งแบบสุดๆอุ้ยเจ้าตัวนี้ แม่เดี๋ยวเราก็ อยากจะเล่นตัวใหม่ แม่ยอมตายดีไหมนะเผื่อจะมีตัวที่เฮ้ยเป็น skin งับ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 โอ้ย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 ตอนนี้จะตายเองแล้วเพื่อนโอ้ยเฮ้ยเอ้ยเขมือบอาหาร ไม่น่าจะพอระวัง ว้ย โหยหลบกระสุนนี่ เจ้างูมรณะของเราโคตรเท่ คะแนน 200,000 ได้มา 1,300 ดูโฆษณาได้อีก 1,000 ฟรืบ new skin อู้2ตัว โคตรเท่ Dragonator 800ครับผมมาจากเผ่าไหนเอ่ยความยาวของลมหายใจมังกรไกลขึ้น 150% ซื้อเลยละกัน 5,300 จัดไป มาแล้วก็ตัวต่อไปต้องใช้แบบว่า10เพชรเป็นแบบว่า ชนเผ่ามายันผู้เล่นสามารถควบคุมมังกรใต้น้ำได้ดีขึ้นและขนาดของไฟลัดเพิ่มขึ้น 150% นี่เปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้เรียบร้อยมาแล้วจ้าเจ้าตัวนี้พลังเพลิงแบบว่าไกลขึ้น แม่น่าจะมีผลให้แบบว่าเล่นได้ดีแน่นอน งับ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  อุ้ยร่างกายก็โคตรเท่ครับผมเจ้าตัวนี้โอ้ยโดนระเบิดงับงับงับโอ้โหขยี้เจ้าม้านี่ โคตรเถื่อนเลยเพื่อนเฮ้ยเก็บเพชร เพชรเนี่ยแหละใช้ในการตามหามังกร เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บเยอะๆบางตัวลดราคาซื้อได้แค่ในราคา100เอ้ยงับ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 อุ้ยอุ้ยบุกหมู่บ้าน แกตายให้หมด โคตรอร่อยเลยเพื่อน เฮ้ยเตรียมพ่นไฟ มาเจ้าตัวเล็กโอ้โหมังกรตัวจิ๋ว มานี่โอ้โหโอ้โหกัดหัวกัดหัว มาเตรียมพ่นไฟโอ้ยไฟลัดไกลขึ้น นี่เผาแบบว่าโคตรโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรไกล เฮ้ย level up กันเลยทีเดียวเพื่อน ไฟลัดทีเดียว แม่แรงไหมล่ะ ตอนนี้นี่เราก็จะ สู้กับเจ้าใจแอนยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ มากินตัวเล็กตัวน้อยเหมือนเดิมงับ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  แถวนี้พิษเยอะ แม่รู้เลยว่าทำไมบางตัวต้องต้านทานพิษ อุ้ยและยังมีแมงมุมพิษอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยค้างคาวสุดป่วน ระวังเพื่อน อุ้ยชน อุ้ย มาขยี้มัน เจ้ามังกร ชนตูด อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง ชนตูดมันว้าย ชนตูดตัวแตกโอ้โห ถึงจะเป็นตัวเล็ก โจมตีหลายๆทีนี่ก็ได้ผล งับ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  ค้างคาวเป็นอาหาร ตอนนี้นี่จะไปที่ไหนกันดีนะ เอ้ยอยากจะเปิดประตูใหม่ๆกันแล้วอย่าโอ้ย ทำลายรังของมัน โอ้โหดูไฟลัดที่ไกลขึ้น เอ้ย เมกาไฟลัดโอ้โหเกิน ตอนนี้ตายหมดอุ้ยมีแววว่าน่าจะได้ตังค์เยอะ โอ้โหโอ้โหเกลี้ยงครับผมบอกเลย แม่ตอนนี้ มังกรตัวใหญ่ไม่สู้ หนีเร็วเพื่อนโอ้ยรีบออกโอ้โหพลังบูทหมด <laughs> เดี๋ยวก็ตายหรอกให้ตายเถอะเฮ้ยนี่มันยักษ์โอ้โหเรียบร้อยแป๊บเดียวไฟลัด <laughs> ยิ่งเราทำคอมโบได้เยอะ แม่เราก็จะได้เกรดไฟลัดที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว ไหนดูซิ ครั้งนี้นี่เรายังไม่ได้เก็บแบบว่าตัวอักษรกันเลยนะ ได้ตัวเฮดมาหนึ่งตัวยา พลังเพลิงอุ้ย level up เฮ้ยนี่ไง Hungry เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ได้ Hungry ครบกลายเป็นมังกรยักษ์ว้ากวาดล้างทุกสิ่งโอ้โห เขมือบหมดเขมือบหมด งับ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  เจ้ามังกรยักษ์โอ้โห กัดคาปากเลยเพื่อนโอ้ไฟลัด เอ้ยกวาดหมด ตอนนี้ดิแข็งแกร่งเกินอย่างับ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  อุ้ยอีกไม่นานตัวเราจะเล็กลงโอเคหมดฤทธิ์ เล่นไปประมาณ7นาที เราจะรอดได้นานขนาดไหนเดี๋ยวต้องมาดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยแถวนี้มันเถื่อน โอ้โห เวลาพูดแบบนี้ทีไรปุ๊บเจอระเบิดทุกที นี่ มังกรสุดแกร่ง อุ้ย new high score ผมได้เงินโคตรเยอะโอ้ มา level up ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบจะถึงมังกรตัวนี้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้ามังกรสปาร์คก็ดูเหมือนจะ เก่งกว่าเจ้าแมดสแน็คตัวนี้หรือเปล่า ยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะสำหรับคราวหน้าเราจะมาปลดล็อกเจ้าตัวนี้ เป็นมังกรที่อุ้ยดูท่าทางจะบ้าคลั่งน่าดู แล้วก็เหมือนจะเป็นมังกรตัวใหม่ที่พี่ยังไม่เคยเล่นเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูเจ้ามังกรตัวใหม่ตัวนี้ ชื่ออะไรกันนะโทนี่ดากูนล่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตีรีบปลดล็อกเจ้าตัวนี้มาเล่น เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอน ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ